ทำคลิปเสร็จแล้วอยากจะใส่เพลงทำยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
วิธีการใส่เพลงง่ายๆเลยค่ะ กดเข้าไปตรงคำว่าเพิ่มเสียงค่ะ แล้วเราก็เลือกเพลงนะคะที่แนะนำนะ หรือว่าไม่อย่างนั้นนะคะ ให้เรากดไปที่แว่นขยายตรงนี้นะคะ ก็จะมีเพลงเพียบเลยทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยมีเป็นเพลงใหม่มาแรงเห็นไหมคะ คือเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกได้แบบนี้เลยนะคะอ่ะสมมตินะคะอ่ะครูยุ้ยเลือกเอาเอาเป็นเพลงทักครับนะสมมติอ่ะอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเรากดไปก็จะได้ยินเสียงนิดนึงนะ เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกสีแดง และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการปรับระดับเสียงเพลงค่ะ ให้เรากดไปตรงนี้นะคะ ซึ่งเสียงเพลงนะ เอาคลอคลอนะคะ ไม่ต้องดังกว่าเสียงพูดนะทุกคน ไม่อย่างนั้นนะคะ เสียงพูดเราฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พูดก็ปรับเพลงเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ เมื่อปรับเสร็จนะคะ ก็กดเสร็จสิ้นแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า
ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ไปลองทำดูกันนะ และสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ ไอ ที หรือว่า TikTok ก็คอมเมนต์มาถามครูยุ้ยได้เลยจ้า